ส่วนอีกอันนึงที่ฉันกำลังจะบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เอ่อเรามีการปกครองที่ สี่ปีแรกเนี่ยคอสอชอซึ่งเป็นทหารหมด นะคะแล้วทำไมเราถึงปราบปรามยาเสพติดไม่ได้ นอกจากปราบปรามไม่ได้แล้วแต่ละล็อตที่จับได้เนี่ยน่าตกใจมาก นะคะว่ามันทำไมเยอะขนาดนี้ แล้วหลังจากที่จับได้แล้วเนี่ยนะคะอย่างเช่นตอนนั้นที่มีรถไปคว่ำแล้วปรากฏว่าทั้งรถเนี่ยนะคะมันเป็นยายายาอะไรนะยาอี ยายาไอยาไอนะคะเกลื่อนเต็มถนนเลย หลังจากนั้นมาข่าวก็เงียบหายไปเราไม่รู้แม้กระทั่งว่าตกลงยาล็อตนั้นของใครตำรวจสืบสวนนะคะแล้วก็สาวไปถึงไหน นะคะคือมันมากขนาดนั้นเนี่ยมันน่าตกใจแต่ปรากฏว่าข่าวก็เงียบ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ที่คว่ำอยู่บนถนนเนี่ยนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่ามันไม่คว่ำมันหลุดไป มันจะเป็นมูลค่าตั้งเท่าไหร่ใครเป็นเจ้าของจะขนไปไหนนะคะแล้วดิฉันถามว่าเมื่อมันเมื่อมันหกอยู่บนถนนนะแล้วมีการเก็บกวาดไปเอาไปไว้ไหนสุดท้ายก็คือนะคะประเทศไทยเป็นทางผ่านยาเสพติดจริงหรือ และนี่ก็มาจับได้อีกนะแล้วก่อนหน้านั้นก็มีกำลังพลก็คือมีทั้งทหารทั้งตำรวจนะคะขนยาค้ายากันซะเองเอาให้บันเทิงเริงใจประชาชนทั่วๆไปไม่มีปัญญาจะทำอยู่แล้วค่ะนะเพราะทำไปก็ถูกจับ ดังนั้นที่ฉันบอกว่านะคะครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะยาเคน้ำหนักกว่า สิบเอ็ดตันนะคะ ยาเคน้ำหนักกว่าสิบเอ็ดตันมันมากจริงๆนะคะมันไปเอามาจากไหน ตรงไหนเป็นโรงงานการผลิตนะคะแล้วใครขนผ่านด่านตำรวจมาจากจังหวัดไหน นะคะจนมาถึงจังหวัด จนมาถึงไอ้แปดริ้วเนี่ยนะคะเตรียมขนออกนอกประเทศตรงไหนปลายทางมันอยู่ที่ไหน นะคะหรือปลายทางจะเป็นไต้หวันเพราะทางไต้หวันเขาเป็นคนบอกเบาะแสนะคะให้ตำรวจไปจับซึ่งดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นการให้เบาะแสมาจากต่างประเทศซึ่งคุณไม่จับก็ไม่ได้นะคุณไม่จับเขาก็จะหาว่าคุณเป็น รัฐของคุณทำไมถึงใช่ไหมฮะทำไมไม่ปราบปรามยาเสพติดทำไมคุณไม่จับเนี่ยคุณก็ต้องจับ นะคะ ทีนี้ ถ้าสมมุติเนี่ยนะคะเขาไม่ได้แจ้งมาให้คุณจับคุณจะจับได้ไหม แล้วถ้าจับไม่ได้นะคะมันไปไหน ไปมัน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 ออกจากประเทศไทยเราไปได้อย่างไรคือมันเข้ามาเนี่ยนะคะแล้วมันจะอยู่ที่นี่ หรือมันจะผ่านไปไหน และทำไมไม่มีใครรู้ถ้าเจ้าหน้าที่ทางไต้หวันไม่แจ้งคุณจะรู้ไหม เห็นไหมคะเขาบอกว่านะคะต้องให้ต่างชาติมาแจ้งให้ตำรวจไทยไปจับ นะคะที่สำคัญเลยมันเป็นล็อตใหญ่มามาหือมาขนาดนี้ มันต้องเป็นนักค้ายาที่มีอำนาจขนาดไหนนะคะและอยากจะบอกว่านะคะ มันจะต้องมีอิทธิพลมากขนาดไหนจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ดิฉันยังไม่เห็นใครเอามาพูดเลยการแถลงข่าวหรืออะไรซึ่งปกติเนี่ยสมมติจับยาบ้านะคะยาบ้าตามตะเข็บชายแดนเนี่ยตำรวจจับมานะคะเอามาเรียงกันเป็นศิลปะเหรอฮะ เอายาบ้ามาเรียงสวยงามนะคะมานับเม็ดกันอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็ออกทีวีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็มีตำรวจชุดที่จับกุมเนี่ยนะคะยืนกันเป็นแผงเลยภาคภูมิใจมาก มันควรที่จะเอามานั่งนับเอาเอามาเรียงให้มันสวยงามเหรอยาบ้าก็คือยาบ้า และถ้าเวลาคุณจับได้แบบนี้โอ้โหคุณจะต้องเสนอข่าวคุณจะต้องแถลงข่าวนึกออกไหมฮะ แต่ว่าอันเนี้ยดิฉันแทบไม่เห็นเลยเหมือนกับว่าไม่ต้องการจะพูดถึงแล้วสุดท้ายเนี่ยดิฉันบอกว่าเดี๋ยวเราก็ลืมค่ะไปดูม็อบดูนู่นดูนี่เอายาเครถนี่มันหายไปไหนวะแล้วสรุปแล้วเนี่ยนะคะเรายึดเอาไว้ไหม ยึดเอาไว้แล้วมันอยู่ที่ไหน นะคะแล้วตกลงคนที่ จับได้เนี่ย นะคะมีการสอบขยายผลไหมว่ามันมาจากไหนมันเป็นของใคร คือเราอยากรู้ตรงนี้ค่ะดิฉันบอกว่าวันนี้นะคะ เรื่องนี้สำคัญ กลายเป็นว่า คนคนคนที่เป็นคนไทยเนี่ยนะคะ กลับไม่รู้เรื่องว่าในประเทศตัวเองมันจะมีการส่งผ่านยาบ้ามายาเคยายายาเสพติดอะไรเงี้ยมากขนาดนี้ กลายเป็นว่าต้องให้คนอื่นเขามาชี้บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวจะมียาเสพติดผ่านไปบ้านคุณนะจัดการจับซะอายเขานะคะ แล้วเรามีปัญหาหรือเรื่องแบบนี้มาโดยตลอด นะคะ ส่วน ตำรวจไทยทำอะไรคะจะจับคนย่างกุ้งค่ะ จะจับคนเผากุ้งแล้วก็จะจับคนที่กินหมูกระทะ นะดิฉันบอกว่าอย่างนี้ค่ะ นะคะ คือการย่างกุ้งหรือกินหมูกระทะนั้นคือ เป็นการกินอยู่บนถนนใช่ไหมคะมันก็เลยผิดกฎหมาย ทีนี้ดิฉันถามว่านะคะ การกินกุ้งกินหมูกระทะบนถนนเนี่ยมันผิดกฎหมาย นะคะแต่ท่านเองก็น่าจะยังอยู่นะคะคือตอนเนี้ย นะคะมาพูดถึงม็อบราษฎรเนาะ แต่ว่าดิฉันบอกว่านายตำรวจหลายๆท่านก็คงจะผ่านนะพันธมิตรคือกลายเป็นว่ากินบนถนนเนี่ยผิดกฎหมายดังนั้นควรไปกินในทำเนียบหรือไปกินในสนามบินสุวรรณภูมิหรือไปกินที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะดีค่ะมันจะได้ไม่ผิด นะมันจะได้ถูกต้องชอบธรรมมันจะได้กินไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีคนขนนู่นขนนี่เอาไปให้กินนะคะแล้ว ถ้าสมมุติว่าจะจับดิฉันอยากจะบอกว่า น่าจะเป็นข้อหาอะไรรู้ไหมคะ คงจะเป็นข้อหาเรื่องของความสะอาดนะคะเพราะว่าการเผากุ้งหรือการกินหมูกระทะกลางถนนนั้นนะคะมันดูไม่สะอาดนะคะมันดูติดดินเกินไปมันดูเหมือนนอนกลางดินกินกลางทรายมันเป็นยังไงคะถึงจะต้องจับ หมูกระทะเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปเรียกว่าไปไม่ได้ไปเอ่อเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ไปปล้นใครมากินนะคะ ทำไมจะต้องจับ คือไม่มีอะไรจะจับแล้วเหรอคะข้อหาอื่นไม่มีแล้วเหรอคะ ข้อหานอก เหนือ คือคือบอกเลยนะคะว่า ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะยังคิดอะไรกันอยู่อย่างนี้ดิฉันก็บอกว่าปวดตับค่ะนะคะส่วนเรื่องของไอลอนะคะวันนี้พูดถึงกันเยอะมาก ถ้าบอกว่าไอลอรับเงินต่างชาตินะคะก็ต้องถามว่า ถ้าหากเราไปขอนะคะเงินภาษีแล้วเอามารณรงค์เกี่ยวกับการที่จะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณให้เราไหม รัฐบาลนี้ไม่เคยให้โอกาสอยู่แล้วนะคะทีนี้การดิ้นรนตรงนี้นะคะดิฉันบอกว่า อ พอเขาจะไปยื่นให้คุณแก้เนี่ยทั้งนั้นที่คุณก็บอกเองว่าจะแก้ได้โอ้ยเดี๋ยวเขาก็แก้อยู่เวลาพวกลูกน้องคุณมาดีเบตเนี่ยคุณก็บอกว่าแก้แก้ได้ก็กำลังทำอยู่นี่ไงปรินายังบอกเลยนะคะว่าส่วนเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ยังทำอยู่ทำอยู่หาอะไรลังไปถามศิระหรือยัง นะคะเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะคะ นอกจากจะไม่ได้ให้ ในทุนสนับสนุนอะไรที่เป็นการเกี่ยวเกี่ยวกับการเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วเนี่ยยังจะจับอีกด้วยนะคะ เสร็จแล้วถามว่า เราทำไมถึงไม่อยากให้คุณนะคะ มีองค์กรอิสระ หรือไม่อยากให้คุณเนี่ยนะคะมีสวสองร้อยห้าสิบคน อย่าลืมนะคะ นะคะภาษีของเรา ต้องไปจ่ายเงินเดือนนะคะ นายพลถึง หนึ่งพันหกร้อย คน แล้วก็ต้องเอาเงินที่เป็นภาษีของเราเนี่ยนะคะไปจ่ายเงินเดือนให้สวสองร้อยห้าสิบคนนะซึ่งวันนี้ก็ยังพูดง่ายๆว่ามึนตึบอยู่เนี่ยนะคะไม่ยอมที่จะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญหลายๆคนแม้ว่าจะไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืนแต่ก็บอกว่าจะไม่ออกเสียง มันก็คือการไม่ยอมรับ ที่จะให้แก้นั่นแหละค่ะ นะคะดังนั้นดิฉันบอกว่าแล้วองค์กรอิสระอีกแล้วคะองค์กรอิสระ ซึ่งจะต้องเอ่อจ่ายเงินเดือนให้ นะซึ่งค่าที่จะต้องไปเป็นเงินเดือนของคนเหล่านี้แล้วไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนนะฮะคือองค์กรอิสระก็คือองค์กรที่เสมือนหนึ่งมาฟอกขาวให้แต่ละคดีที่รัฐบาลโยนไปให้แล้วก็ชี้เปรี้ยงมาว่าไม่ผิดนะนู่นนี่นั่นจะจัดซื้อจัดจ้างอะไรก็ถูกหมดไม่เคยทำอะไรผิดโดยมีการรับรองจากนู่นจากนี่แล้วพวกสลิ่มก็เอามาอ้างว่าเห็นไหมไม่ผิด ก็มันจะผิดได้ยังไงล่ะคะก็พวกเดียวกันเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าคุณรู้สึก ถ้าคุณรู้สึกธรรมดากับนาฬิกายี่สิบห้าเรือนแล้วไปยืมเพื่อนมาแล้วเพื่อนตายหาแล้วก็ไม่คืนเขาเนี่ย นะดิฉันบอกเลยว่าเกินเยียวยานะมึงเป็นไปจนตายไม่มีใครอยากจะไปแก้แล้วค่ะนะเอาที่สบายใจ นะ ส่วนในเรื่องของนะฮะยังมีการจ่ายเงินเดือน ที่เป็นพวกที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระอีก นะฮะแล้วก็ หลายศาลนะฮะที่จะต้องจ่ายไปอีกนะแล้วก็ ศาลหรือองค์กรอิสระเหล่านี้นะคะก็มีหน้าที่ในการที่จะ จับประชาชนนะคะมีหน้าที่ที่จะตัดสินให้ประชาชนนั้นผิด คือไม่ได้มาช่วยประชาชนนะคะเหมือนกับช่วยแต่ผู้มีอำนาจ แล้วก็เราเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้คนพวกนี้เนี่ยนะคะมาจับเรามาดำเนินคดีเรานะกินหมูกระทะกลางถนนก็ไม่ได้ว่ะเออตลกดีนะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยนะคะคนมันเต็มถนนไปหมด รถมันก็วิ่งไม่ได้อยู่แล้ว นะคะจะให้ไปกินที่ไหนฮะจะให้เข้าไปกินนะคะที่ทำเนียบไหมฮะ หรือจะไปกินที่สภาก็บอกเขาแล้วกันค่ะเขาจะได้ทำตัวถูก นะคะดังนั้นดิฉันบอกว่า ไหนจะมี เขาเรียกอะไรนะคะเราจะต้องเอาภาษีเนี่ยไปจ่ายให้กับคนที่อยู่ในองค์กรอิสระไม่รู้ต่อกี่องค์กรแล้วไม่ได้ทำอะไรให้กับประชาชน ส่วนประชาชนก็อดอยากยากแค้นกันไปสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเอางบประมาณนะคะไปทำโครงการอะไรที่เป็นการที่ตัวเองได้หน้าเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าแฝงการหาเสียงล่วงหน้านะคะซึ่งประชาชนคนไทยก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นการคนละครึ่ง ก็บอกว่าดีดิฉันก็ไม่ได้บอกว่าไม่ดีค่ะ แต่หลังจากที่มันคนละครึ่งแล้วใครเป็นคนจ่ายฮะสรุปแล้วเราไม่ได้คนละครึ่งนะคะทั้งหมดน่ะมันเป็นเราจ่ายทั้งนั้น แต่ก็เอาเถอะค่ะนะคะในเมื่อเขามีความเอ่อเขาเรียกอะไรนะเขาใจดีเขามาให้เราใครสะดวกที่จะใช้ก็ไปใช้เถอะแต่ดิฉันถามว่า ถ้าสมมติว่าเขาใช้เงินแบบนี้ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยทำยังไงคะพอรัฐไม่มีเงินก็กู้ เป็นดิฉันก็กู้ได้ค่ะเพราะว่ากู้แล้วกูไม่ต้องควักกระเป๋าจ่ายเองนะก็ไปรีดสิ สมมติว่ากู้เงินมาไปติดหนี้ นะคะไม่ยากอะไรค่ะเดี๋ยวมึงขึ้นราคาน้ำมันสัก สามสี่ วันนะหรือเอาสักครึ่งเดือนเนี่ยก็ได้คืนแล้ว หรือไปรีดนาทาเรนเรื่องภาษีเก็บภาษีนู่นนี่นั่นเก็บจนประชาชนรู้สึกว่าตกลงกูทำมาหากินมาได้ทั้งหมดเนี่ยกูต้องจ่ายภาษีหมดเลยใช่ไหมแล้วรัฐดูแลอะไรเราบ้าง นะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ดิฉันอยากจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะกำลังกำลังคิดนะคะว่าปีหกสี่จะเป็นยังไง วันนี้นะคะดิฉันบอกว่าปีหกสามเนี่ยนะคะ มันยังมีเรื่องของโควิดถูกไหมฮะแล้วก็รัฐยังมีการให้เงินเยียวยานู่นนี่นั่นออกมาตรการนู่นนี่นั่นเป็นการกระตุ้นไปกระตุ้นมาดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากระตุ้นอีท่าไหนวันนี้นะเป็นหนี้จนจดเพดาน ประชาชนก็จะตกงานนะคะธุรกิจ